ให้เรียบร้อย นั่งที่ให้เรียบร้อย มิกกี้ครับ
ยังมีสี่
ออมสินลูกนั่งดีๆค่ะ
เต่า
เอาขาลง
ไข่
โอเค
ไก่ กระต่าย
หัวหน้าพูดมาหัวหน้าเรา
สวัสดีอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง โครงสร้างภายนอกของสัตว์เออเก่งจังเลย แมว ภาษาอังกฤษแมวเรียกว่าอะไรคะ cat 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 แมว
คือ
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ปลา ปลาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ fish อ่า fish ปลา
ปลาทองหรือเปล่า ปลาทองปลาส้มปลาทองมันปลาทอง
ปลา อ่ะ เด็กๆสังเกตดู เด็กๆสังเกตดู เด็กๆคิดว่า แมวแล้วก็ปลาเขามีอวัยวะอะไรที่มันไม่ใช่อย่าเพิ่งฟังก่อนฟังก่อน อวัยวะที่มันเหมือนกัน หาง อ่ะปลามีหางไหม มีไหม มี แมวมีหางไหม มี แสดงว่าเหมือนกันไหมคะ เหมือนอ่ะครูจะโยงเส้น เดี๋ยวครูหา อ่ะใจเย็นๆไปทีละอย่างใจเย็นๆนะคะ อ่ะ เอาหางก่อน
โยไปหาเอาก่อนโอ้ย ดูทำแล้วนี่มันมี
อ่านพร้อมกันหออางอหางต่อไปนอกจากหางมีอะไรที่เหมือนกันอีก ตา แมวมีตาไหม มี ปลามีตาไหม มี ตา
เตะไปว่า เป็นดานเอา
นอกจากหางแล้วก็ตา มีอะไรที่เหมือนกันอีก อะไรนะคะ อ้าวปาก แมวมีปาก ปลาก็มีปาก
จมูกป้ามีปากน้อย เอาป้าก็มีจมูกนะ ป้าไม่มี ป้ามี จมูก
ปลามีจมูกไหมลูก
ไม่เห็นจมูก
ไม่มี
ไม่มีลูกแมวไม่มี
เราเคยเรียนไปแล้วเราเคยเรียนไปแล้วปลาก็ใช้อะไรในการหายใจ อุ้ยเก่งจังเลยน้องไหนตอบว่าเหงือกปลาใช้เหงือกในการหายใจ นี่เหงือกของปลาอยู่ตรงนี้ เคยเห็นไหม เคย นี่เหงือกหองอเอือกอเหงือก เหงือกปลาอยู่ตรงนี้นะ ต่อไป เกล็ด แมวมีเกล็ดไหม อะไรที่มีเกล็ดคะ ปลา เกล็ดปลาอยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ โอเคเกล็ดปลาอยู่ตรงนี้นะ
เราดู
ต่อไป ขออกนอขน ปลามีขนหรือเปล่า ไม่ แมวมีขน
แต่ว่าปลาเนี่ยไม่มี
ปลาไม่มีขน
แมวมีขน
ครีบ อะไรที่มีครีบ ปลาครีบปลาอยู่ตรงไหน อันนี้ครีบปลาหรือเปล่า อันนี้เหรอคะ อันนี้ก็เป็นครีบปลาตรงนี้ก็ครีบปลาเหมือนกัน
เอาไว้ใน
เหลืออีกหนึ่งอย่าง ต่อไป เท้าและขาปลามีเท้าและขาไหมลูก ไม่มี อะไรที่มี แมวโอเคแมว เรามาอ่านพร้อมกันก่อนอันแรก ขน ตา เหงือก เกล็ด ครีบ ปาก หาง เท้าและขา อะไรบ้างนะที่เขามีเหมือนกัน ตาอะไรอีก ที่สองอย่างมีเหมือนกันนะมีตาแล้วก็ หาง ปากโอเคโอเค ต่อไปครูมีคำถามครูมีคำถาม นักเรียนคิดว่า สัตว์ต่างๆเนี่ยเขามีอวัยว ที่สำคัญอะไรบ้าง
หู
ตอนนี้อย่าเพิ่งมีคนคุยกันด้วย เราถ้าคุยกันทำยังไงดี
ลบคะแนน
ถ้าคุยกัน-1โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค ตอนนี้หันหน้ามาฟังคุณครูก่อนนะคะ ต่อไปครูถามมาฟังคำถามครูนะ และช่วยกันตอบนะคะ ครูถามว่าสัตว์แต่ละชนิดสัตว์ต่างๆเนี่ยเขามีอวัยวะภายนอกที่สำคัญอะไรบ้าง
หู
มีอะไรบ้างมีหู เอาทีละอย่างนะคะ มีหู มีอะไรอีก ตา จมูก
ขาเท้า ปาก
จมูกแล้วอะไรอีกคะ ขา ปาก เท้า อะไรอีก
แขน
ฮะ
ไม่มี
สัตว์ไม่มีแขนแต่สัตว์มีขาแล้วก็มีเท้า
จิงโจ้มันมีแขน
มีอะไรอีกนอกจากหูตาจมูก มีอะไร หาง
เต่าไม่มีเต่ามีหางด้วยเหรอ
มีอะไรอีก
ปี
ปีกก็มีแต่สัตว์บางตัวก็ไม่มีปีกอันนี้คืออะไร
แขน
ผิวหนังหรือว่าขน
ผิวปากแขน
นี่เหมือนแมวเลยแมวมีขน
ขนผิวปาก เอาไม่เก็บขนเก็บเก็บเก็บ
ขน
เก็บ
ผิวหนัง
ขนไม่น้อยเก็บมีเก็บ
ต่อไปครูมีคำถามอีกครูมีคำถามอีก อีกและนักเรียนคิดว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกัน โอ้ยเก่งจังเลยเขาทำหน้าที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ตาใช้ทำอะไร ดู หูล่ะ ฟัง ปาก เอาไว้กินเอาไว้อะไรอีก สัตว์เขาเอาปากไว้ในการส่งเสียง
พูดได้ ไว้จะกิน
ต่างกัน
ไว้จะกิน
อ่ะต่อไปครูมีคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายอ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา คำถามสุดท้ายก็คือ ตามบ้านของนักเรียนหรือชุมชนของนักเรียนที่นักเรียนอยู่ นักเรียนเคยสังเกตเห็นสัตว์อะไรบ้าง หนู งู ไก่ เอาทีละตัวเอาทีละตัว มีหนู
เห็นนกด้วย
โอ้มีนก มีไก่
กระต่าย
นก
กระต่ายวัว
ไก่ อะไรอีก อ่ะพอแล้วพอแล้วเอามีเต่าด้วยเอามีหลายอย่างเลยใช่ไหมตามชุมชนของเรา ใช่ มีทั้งไก่เป็ด นก หนู แมว งูมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะ มีอะไรนะคะ แมว มีกระรอกด้วย อะไรนะคะ ควาย อ่ะพอแล้วพอแล้ว มีแพนด้าก็มีแพนด้า ต่อไปเราจะเข้าสู่ กิจกรรม เย้ กิจกรรม ชื่อกิจกรรมของเราก็คือกิจกรรม
ไม่มีใบงาน
จับคู่อวัยวะต่างๆของสัตว์
ไม่มีใบงานเหรอ
อย่าพึ่งครับ
ไม่มีแสดงว่ามี
ใจเย็นๆใจเย็นๆ อันนี้รูปอะไร เดี๋ยวครูติดไว้ก่อนเดี๋ยวครูติดไว้ก่อน ตา อันนี้อะไร หู ต่อไปอ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา อวัยวะนี้เรียกว่า จมูก ฟังก่อนคุณครูถามแค่ว่าเป็นอวัยวะอะไรใช่ไหมคะ ครูไม่ได้ถามว่าอันนี้คือจมูกของอะไรใช่ไหมลูก
สุนัขไม่ใช่สุนัข
อ่านต่อไปอันนี้คือ อันนี้คือปาก ต่อไป มีขาและมีอะไรด้วยอยู่ตรงนี้
มาคอยาว
ขาและเท้า
มาคอยาว
อันนี้คืออะไร นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ ผิวหนังแล้วก็ ถูกต้อง อันนี้คือผิวหนังแล้วก็ขน อันสุดท้าย หาง อวัยวะที่สำคัญมีทั้งหมดกี่อย่างนับดูสิ 6 7มีกี่อย่างคะ 7 อย่าง มาอ่านก่อน อันนี้มาอ่านพร้อมกันก่อน อันแรก อันแรก
ไม่มี ปลา
อ่านว่าอะไรคะ ตาตออา ตา ตาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร ตาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร eye พูดพร้อมกัน eye พลากรครับ คนเก่งเป็นอะไรลูก อาหารหน้ามาก่อนนะครับ ต่อไป
เขาพูดไม่ได้
ต่อไป อันนี้อ่านว่าอะไร หู หออูหู แล้วหูภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร อุ้ยเก่งจังเลย น้องนายตอบถูกต้องเลยครับ หูภาษาอังกฤษอ่านว่า ear ออกเสียงพร้อมกัน ear ต่อไป ต่อไป อันนี้อะไรนะ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ
จมูก
อุ้ยเก่งจังเลย อันนี้อ่านว่า จมูก จมูกภาษาอังกฤษเขาอ่านว่าอะไร เก่งมากเลยครับ nose ต่อไป ต่อไป คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยเอาบัตรคำที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้ เอาอย่าเพิ่งใจเย็นๆครับ มาติดตามภาพ
ต
ใครจะมาติดเป็น
รงนี้ ตรงนี้
ใครอยากติดบ้างยกมือขึ้น เอามือจับหู เอามือจับหู คนแรกครูจะนับ1 ถึง 3นะ 1 2 3โอ้โห ยกพร้อมกันหมดเลยอ่ะ นั่งลง นั่งลงครูมีวิธีครูมีวงล้อสุก นี่ ดูนะ จะเป็นชื่อใครคนแรก ว่าลากร ด้วงทอง มา อันแรก ตออา ตาอยู่ตรงไหน
ได้เลยเดี๋ยวพี่จะไปเลย
เอาติดเลยครับ โอเคขอบคุณครับ
ต่ อไป
คนต่อไปคนต่อไป มาเรามาช่วยกันต่อก่อน หน้าที่ของตาคืออะไรลูก
ลูก
ใช้ทำอะไรตาใช้ทำอะไรตา
ดู
ดู ตาใช้ดูสิ่งต่างๆ ต่อไปคุณครูมีใบกิจกรรมใบงานให้ทำ ให้ทำเป็นคู่ตามโต๊ะที่เรานั่ง มาดูอันแรกมาดูอันแรก ช่วยกันติดนะช่วยกันติดนะ อันแรกใช้มองดูสิ่งต่างๆอะไรใช้มองดูสิ่งต่างๆเอาไปติดในใบงานของเราอันที่หนึ่ง ดูครูมีวิดีโอมาให้ดูใครตั้งใจดูจะบวกให้1คะแนน ฟังนะฟังนะ
แสงดาวแสงดาวแสงดาวเลื่อนลงมาหน่อย แสงดาวหลังพายุเลื่อนลงมาหน่อย
เขาบอกว่าตาใช้ดูสิ่งต่างๆหูใช้ฟังเสียงจมูกดมกลิ่นและหายใจ ปากกินอาหารใช่ไหมคะนอกจากกินอาหารได้แล้วต้องส่งเสียงได้ด้วยผู้ไหนที่ทำยังไม่เสร็จทำต่อให้เสร็จนะลูกผิวหนังปกคลุมร่างกายให้ร่างกายอบอุ่นและอันสุดท้ายขาและเท้าใช้เดินเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัว ผู้ไหนที่เสร็จแล้ว ยกมือขึ้นครูมีกระดาษแจกให้ วันนี้เราจะใช้กระดาษสีเหลือง ให้เราเขียนหรือวาดรูปสิ่งที่เราได้ดูจากวิดีโอหรือสิ่งที่เราได้เรียนในวันนี้ยกมือขึ้นคู่ไหนที่เสร็จแล้ว ไม่ต้องไปขึ้นนะครับเอาแบบนี้เขียนเลยให้วาดรูปหรือเขียนลงไปนะครับ วาดรูปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้
แต่ว่าจะ
ใครที่วาดหรือเขียนเสร็จแล้ว เอามาติดตรงนี้ได้เลย นี่ได้ติดทุกคนเลย ทีนี้เห็นไหม
ใครจะเสร็จก่อน
ครูบอกแล้ว
ใครก็เสร็จก่อนแล้วอ้าว
ติดข้างบน โอเค
หนึ่งแล้วหนึ่ง
เสร็จแล้วมาติดเลยลูก คุณครูจะขอตัวแทนหนึ่งคู่ โอเคนั่งครูสุ่มอีก เอาหนึ่งคู่
อะไร
วรากรด้วงทอง มาออกมาสองคนเลยน้องฮาร์ดด้วยถือใบงานเราออกมา
หาไปลูกลุกลุกเลย
อ้าวลุกขึ้นมาข้างหน้าห้อง
หัวนอนเลยเหรอ
ไม่กลุ่มเขาลูกกลุ่มเขา
ไหนเอาให้เพื่อนๆดูสิ
เขาทำถูกไหมเราดูเขา
มายืนหันหน้ามาตรงนี้จับ วันนี้เราทำใบงานอวัยวะภายนอกของสัตว์ อันแรกคืออวัยวะอะไรครับน้องไหน
ตาดิ
อะไรเนี่ยอันแรก
ตา
ตา
ใช่ไหม
ใช้ทำอะไรครับ ดูน้องไนท์บอกว่าตาใช้ดูถูกไหมคะ ถูกปรบมือให้น้องไนท์ด้วย ต่อไปเราจะมาทำแบบทดสอบกัน ถ้าครูเรียกชื่อใครให้เดินออกมารับ
เพื่อเจอตรง
เด็กๆดูแผ่นกระดาษของตัวเองก่อนดูแผ่นกระดาษของตัวเองก่อน
อันนี้นายไปไหนนะ
อันแรกอันนี้คือ ตัวอะไร A อันนี้คือ B อันนี้คือ C โอเค เราจะทำข้อสอบกัน ข้อสอบแบบเดิมเราเคยทำแล้ว
เคยทำไปแล้วเคยทำไปแล้ว
จะได้ต้นเขียน
ดูนะ
อันแรก คุณครูจะอ่านให้นะตั้งใจฟังใครถูกทั้ง4ข้อครูมีรางวัล
ว้า
มีทั้งหมด4ข้อ ตั้งใจทำนะมีขนมด้วย ทำให้ถูกทุกข้อนะคะ อวัยวะใดช่วยให้สุนัขหายใจและดมกลิ่น ดูหมายเลขก่อนดูหมายเลขก่อน
หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร
มีหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3
เลข3 ดูตอบเลข2
มาดู
อ้าวเปล่า
ใครตอบเลข1ชู A ขึ้นแบบนี้
ถ้าใครตอบเลขหนึ่งนะ
ใครตอบเลข2ชู B ขึ้นแบบนี้ B อยู่ข้างบนนะลูก
ชูบีขึ้นครับชูบีชูบีขึ้นมาแบบไหน
ใครตอบข้อ3ชู C ขึ้นแบบนี้เดี๋ยวคุณครูจะสแกนคำตอบเริ่มจากฝั่งนี้ชูขึ้น
แบบนี้ครับ ใครตอบ B ใครตอบ C ใครตอบ A
ตอบดี
ถ้าตอบ B เราก็ต้องเอา B ขึ้นมาข้างบน
ทำเหมือนคุณครูหรือทำเหมือนคุณครู
ถ้าตอบ C ก็ต้องเอา C ขึ้นมาข้างบนเริ่มแล้วนะครูจะสแกนแล้วนะยกขึ้นมาทุกคนหันหน้ามาแบบนี้ให้ครู
ถ้าตอบ C ก็เอา C ขึ้นข้างบน พร้อมยื่นขึ้นไปยืดตัวตรง
ยื่นสูงสูง
เดี๋ยวคุณครูจะเดินไปหาเองไม่ต้องลุกนะครับ
ไม่ต้องลุกนะลูก
คนไหนได้ละที่สแกนแล้วเอาลงครับ ไม่ยังไม่เอาลงที่คุณครูยังไม่สแกนมาหาเราเลยคุณครูยังไม่เดินมาเลย
ดาวคืน
อย่าเอามือปิดสีดำนะครับ
อย่ามือปิดนะ
ขยับมือออกนิดนึง โอเค
หนูเรียกบี
เหลือ3คนครับตอนนี้เหลือ3เหลือ 2
น้องไนท์ ยกขึ้นครับ
ยกขึ้น
ตอบอะไร น้องไนท์อย่าเอามือปิดสีดำลูก โอเค
เหลือธนากรพันผลทวีครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยข้อต่อไป
มาดูข้อ2ครับ
ข้อที่2
ดูดีๆนะดูที่จอทีวีดูดีๆครับ
ดูที่จอทีวีจากภาพที่เราเห็นคืออวัยวะใด เลยหัวหน้าห้องดู
นักเรียนเราต้องความเคารพ ขอบคุณครับคุณครูครับ